เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับแพลตฟอร์มของ Solana มาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจากสยามบล็อกเชน เขาได้ให้หัวข้อข่าวแบบนี้ว่าทางแพลตฟอร์มของ Solana ได้ออกมาประกาศระงับการให้บริการชั่วคราวเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่เป็น DeFi เป็นโปรเจกต์ Cramafinnan ของเขานะคะ เฉพาะโปรเจกต์นี้เท่านั้นนะคะ ระงับการให้บริการชั่วคราว เพราะว่าเขาตรวจสอบพบเจอแฮกเกอร์ที่โจมตีเขาจากข้างนอกนั่นเองนะคะ ทำให้เขาสูญเงินไปกว่า สามร้อยสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการแจ้งเตือนว่ามีการระงับการใช้งานในส่วน DeFi ของแพลตฟอร์มของ Solana ชั่วคราวก่อนนะคะ ใครที่ยังใช้งานอยู่หรือใช้งานไม่ได้ก็ให้ทราบว่าตอนนี้เขาประกาศระงับใช้ก่อนชั่วคราว เขากำลังตรวจสอบแล้วก็หาวิธีป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เข้ามาโจมตีในลักษณะรูปแบบแบบนี้อีกนะคะ ก็ดูเช็คความปลอดภัยกันเป็นระยะระยะจากข่าวสารข้อมูลในทุกแหล่งข่าวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเพราะตลาดแบบนี้แล้วยังเจอแฮกเกอร์อีก มัน มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะคะ ก็ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ จากการถูกแฮกหรือการโจรกรรมใดๆในทุกรูปแบบก็อย่าคลิก อย่ากด อย่าลิงก์ อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการโดนแฮก ก็ระมัดระวังตัวให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะดูแลตัวเองได้ ดูแลกระเป๋า wallet ของเราได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ ทำให้เต็มที่ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ